ครับสวัสดีเอ้า ช่างสิงห์ ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อโอ้ไปอยู่ฝั่งนู้นบ่ โอ้ เอา ช่างสิงห์ครับ ขัดฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมอ่ะ โอ้ แล้วช่างสิงห์ไปขัดฝั่งโน้นแล้วครับ เดี๋ยวเราตามไปดูครับ นี่ เอาซะจนแบบลื่นเลย ลื่นแบบไม่มีสะดุดอ่ะ โอ้ นี่แหละสมที่เขาว่าแหละ ช่างสีทำสวยเนี่ย แต่นี่เป็นช่างสิงห์ไง
ย่องย่อง ย่องแล้วมันสิบ่ได้ดี
<laughs> โอ้มาขัดฝั่งนี้แล้ว
ย่องไว้ย่องไปตัวที
โอ้ กลายเป็นมาขัดฝั่งนี้แล้วทีนี้ ได้ยกนางร้านมา ขัด
เป็นของสูง
<laughs> เอาเล่นหัวเนาะ ก็เล่นของสูงนั่นแหละ เดี๋ยวถามตรงๆนะช่างสิงห์พูดมาแบบตรงๆเลยนะ
ครับ
ไม่อ้อมค้อมนะ
ยัง
วันนี้ได้พ่นไหม
ผมคนตรงอยู่แล้วฮะ
วันนี้ได้พ่นไหม ฮะ
จัก
<laughs>
นี่ก็เที่ยงแล้ว
เที่ยงที่ไหนเพิ่ง10 โมงเองจะมาเที่ยงอะไร
ตาว่าเที่ยงได้ยินตาบอกว่าเที่ยงเที่ยง
<laughs> โอ้ แกบอกว่าถ้าออกจากนี้เที่ยงไปถึงบ้านกี่ทุ่มแกว่างี้ว้านหูนี่โอ้ยเขาคุยกันอยู่นู่นก็ยังได้ยินเนาะ
มันซ่าน้ำใหม่ ขอประตูในเนี่ยกับพวกแตงสองแตงสัน
ก็ถามไม่ได้ว่าอะไร
ผมก็คาดเดาบ่ถูก
คาดเดาไม่ถูกใช่ไหม
เดี๋ยว ที่ว่า นั่นบ่ได้พ่นนี่ก็ดี เสียความ น่าจะไม่ได้พ่นหรอก
ไม่ได้พ่นวันนี้ไม่ได้พ่นเนาะ พรุ่งนี้ได้พ่นแน่
ถ้าจะพ่นฝั่งนู้นก่อนก็ได้
แหมจะพ่นทำไมอ่ะ
นะ
ข้ามันเสร็จเลยพ่นทีเดียว
<laughs> เอาก็โหให้หูว่ามันได้พ่นเนี่ย
<laughs> เอาแบบนั้นเลยนะ
<laughs> เออนั่นเลย
เอาอย่างนั้นก็ได้เอางั้นก็ได้
นั่นได้พ่นแล้วเด้ฟังคุณน่ะว่า
ได้เนาะหาว่าเราทำงานช้าอีก
<laughs>
แจ๋ว
ประสิทธิภาพเท่ากัน
<laughs> แต่ก็พ่น
ก็พ่นพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็พ่นหมดเหมือนเดิม
ไม่ แต่พ่นไว้ก็ดีเนาะ มัน เราล้างสะอาดแล้วล้างอะไรแล้วก็เอาผ้าเช็ดๆก็พ่นไว้ก็ดีเนาะ
พ่นไม่ค่อยเกาะ
นั่นแหละให้มันเกาะให้มันนั่น
ทางที่กลัว เอาไปใส่เลย
เบิ้งป๋าน่ะ อันผู้อื่นเขาคัดต้นไม้เขาได้เลข แต่เบิ้งช่างอันนี้มันนั่งคัดทั้งมือบ่เห็นได้เลขได้หยัง ผมก็เฝ้าที่ถามอยู่ มันสิสิ้นเดือนแล้วนี่ มันสิพอได้สักสองตัวบ่
เราว่าได้อยู่
ถ้าแต่งนี่เป็นเดือนบ่เห็นเลข
ว่าเห็นเลขเลยนะ ว่านั่นน่ะ คัดอยู่แล้ว คัดอีกอยู่นั่นล่ะ
ว่าได้อยู่ 500
โอ้ 500 เออ เราบอกว่า 500 เนาะ
ได้ทุกวัน
ได้ทุกวัน
ได้ทุกวันที่มา
เออ ไม่ใช่ธรรมดาเด้ ก็เดินมาก็แทรกมาก็บอกว่าได้ทุกวัน 500 ก็ว่า
ได้ไง เออ คิดไว้เลย
เออ ไอเราก็ตามเกือบไม่ทัน
คิดบ่ทันเลย
ก็ตามเกือบไม่ทันเนี่ยนะ เพราะว่า เออ ใช่ เออ เข้าท่าเว้ย บอกว่าขัดทุกวันได้ทุกวันได้เลข 500 เออ ใช่ธรรมดา ฮะ กระจกมันแตกป๋า เขาเปลี่ยนใหม่ ผมว่าไปลากพ่วงแล้วก็เก็บเงินมาเอาคันนี้อีกคันหนึ่งนี่ คันนี้ได้สวยเลย เครื่องนี้เงียบกริบเลยคันนี้
เอาโฉนดไปเขาเลยตา
โฉนดอะไร แกอ้อย 100 ไร่เนาะ ลองคิดดูสิ
เนี่ยเอาโฉนดไปเขาเลย
ปีนี้ได้ไหม ปีนี้ได้ตันพันกว่าไหม ปีเนี้ย
บ่ ปีแล้วมามันอ้อยบ่หลาย
ปีนี้เพิ่มมาเป็น 100 ไร่ แล้วราคาอยู่ประมาณพันกว่าไหม โอ้ ถ้า 100 ไร่ ไร่หนึ่งก็ตกไป ไร่หนึ่งกี่ตันป๋า ทำต่อไร่นี่
อ้อยยอดมันก็ได้อยู่ 18 19 ถึง 20 อยู่
ประมาณ 20 เนาะครับ
ไร่เดียวนี่นะ
ไร่เดียวได้ 20 ตัน โอ้ แปลว่าอ้อยแกงามอยู่ นั่นแหละ
อ้อยตอก็อยู่ประมาณ 10
10 กว่า
10 ต้นๆ ไป
100 ไร่แกก็ โอ้
โอ้ 100 ไร่
ได้เงินหลายแสนเนอะ
20 ตัน 100 ไร่
ได้เงินเกือบล้านอะ
20,000 ตันอยู่จนแม่นเนาะ
นั่นแหละ
20,000 หรือสอง
ไอ้ตีไปหมื่นกว่าตันเนาะ ตีไปหมื่นกว่าตัน ตันละพันน่ะ
ตันละพัน 20,000 สอง
เออ หักค่านง
2 ล้าน
เออ หักค่านงค่าหนี้ไป โอ้ย ได้เงินหลายตัว หักค่าปุ๋ย หักค่าลูกน้อง หักค่า อู้
ทุกอย่างเอาของเขามาหมดเด้
ครับ อู้
เริ่ม
ได้อยู่แล้วล้านหนึ่งอะ
เริ่มจะขายอยู่แล้ว
นั่นแหละ
หักไปสักล้านหนึ่งเนาะเดี๋ยวได้อยู่แล้ว
ได้อยู่ล้านหนึ่ง
ยังบ่ได้อะไรแล้วล้าน
แต่ถ้าเหลือตันละพันนะได้อยู่ล้านหนึ่งหักหมดแล้ว
ปีแล้วมามันได้1,700 1,800อยู่เลย
ครับ
แต่ปีนี้เป็นไง
ได้อยู่1,700 1,800 1,700 1,800นี่ยังไม่หักใช่ไหมหรือว่าหักแล้ว
ใช่ยังไม่หัก
ยังไม่หักแต่หักแล้วเหลือตันละพันกว่า
อยู่ประมาณนี้
1,200 1,300ได้ไหม
มันเฮ็ดง่ายบ่ตา
ฮะ
ปลูกอ้อยมันเฮ็ดง่ายบ่
เฮ็ดง่ายดิ เพราะจะปลูกเกิดก็จะเห็นยอดคือการขาดทุนบ่มี
อ๋อ มัน
ก็จะเกิดขึ้นมาเห็นยอด
อ๋อ
ปลูกอยู่น้ำหน้าคือบ่ตา
คือเลยเนาะ
เออหน้าในแห้งงาม
<coughs> อืม
เพราะว่าหน้ามันจะเป็นดินใหม่คือดินบุกเบิกใหม่
ไม่ที่พี่สาวผมปล่อยถิ่มซื่อๆนะผมเลยว่า
อ๋อ
ไปปลูกเลย
อยากลอง
จักไรอย่าง
คืออะไร
นั่นปลูกเลย เออยางที่บ่ได้เม็ดเต็ดสุทีนี่บ่รุดดอกก็แสนสองแสนหักออกแล้วเบิด
แต่ว่าเก็บเกี่ยวสิเก็บเกี่ยวอยู่ท่าใดรถก็บ่มี
อืมช่างสิงห์มันต้องฉีดยาใส่ปุ๋ยด้วยเด้
คนงานอยู่ที่ ซุ่มเขาตัดไป
ต้องฉีดยาใส่ปุ๋ยด้วยนะ ฉีดยาฆ่าหญ้า
เฮาก็เข้าโคว
โอ้ขี้ยาขยาเดี๋ยวผมเฮ็ดเอง
นั่นแหละ
ตาของโรงงานก็
อืม
เขาส่งเสริมการปลูกอยู่แล้ว
อืม
ปุ๋ย ไถ
เฮาสิไปติดต่ออยู่ไส
ยา
อยากปลูกไหมอ่ะ
เอามันก็มีเขตของเขาอยู่แล้วบ้านนี่บ้านเฮาก็ปลูกอ้อยอยู่แล้วแม่นบ่
ครับ
ถามพวกเขาสิมีอ้อย
โอ้ถามดูพวกเขาที่มีบ่
เพราะมันสิมีเขตตั้งอยู่เป็นต้นเป็นต้น
ผมเคยคิดไว้อยู่แต่ว่าบ่กล้าถ้ากล้าลอง
ลองเลยอย่าคิดซื่อๆ
เด้
ช่างสิงห์อยากปลูกไหมเดี๋ยวติดต่อให้ อ่าที่กี่ไร่นะ11
เฮ็ดอะไร
ฮะ
เฮ็ดอะไรครับ
11ไร่เดี๋ยวจะติดต่อให้ เดี๋ยวจะให้เขามาหาเด้อ
ให้ผมมีตังค์ก่อน
ไม่ต้องมีตังค์
เฮาบ่ได้ใช้เงินสดเฮาเอาของโรงงานเลย
เออ เอาของโรงงานมาหมดเลย
เฮาเหลือเฮาจังเอา
นั่นแหละ
อืม โอ้แล้วให้โรงงานมาในนี้บอก
ใช่ให้โรงงานเขามาวัดที่แล้วเขาจะประเมินเท่าไรเท่าไร
แล้วเขาก็จะเอารถอะไรมาไถมาปลูกให้
ใช่มาปลูกให้เลย
อ๋อแล้ว
เราก็แค่ดูแล
เรื่องใส่ปุ๋ยอะไรเราดูแลเอง
เราดูแลเอาเอง
อ๋อ
แล้วตัดตอแรกอะเราเหลือเท่าไหร่นั่นจะเป็นของเรา
อ๋อแล้วเขาจะมาเก็บเกี่ยวเอง
ใช่แต่ต้องปลูกให้เกิดนะ
ก็คือเข้าท่า
เออ
แล้วพันหนึ่งเนี่ยพันเขาก็หามาให้เหรอ
เขาหามาให้หมดนั่นแหละเออ
เขาปลูกให้หมดเลย
เขาปลูกให้หมดเลย
มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่เฮาคุยถ้าเฮาว่า
เออเขาท่าเดียว
นั่นแหละ
ผมบ่มีหยังแต่ว่าผมมีพื้นที่
นั่นแหละ
หัวหน้าที่
หัวหน้าจิบ
เขาอันนั้นอันนี้ให้ผมได้บ่เขาก็สิบอกเขาดอก
เอ อ นั่นแหละ อืม
เฮ็ดจั่ง
เอาไหม เดี๋ยวจะติดต่อเขาให้
เดี๋ยวผมไปคุยกับพี่เถาก่อน
เออ คุยให้มันแล้วเด้อ แล้วเอามาบอก
คืออยู่ห้องมีทุนเนาะ
เออ นั่นแหละ
บ่เปลืองปุ๋ยเด้ ปีแรกเขาเห็นบ่เปลืองปุ๋ยเด้นี่
อ่ะ ช่างสิงห์
น่าลองจริงๆ
น่าลองแล้ว คันอ้อยเจ้าเกิดงามเนาะ เออ
หนูพื้นที่ลุ่มอยู่ทางน้ำผ่านเลยประมาณ
บางทีเราปลูกอ่ะ ฝนมันมาเร็ว อ้อยมันก็ไม่งอกนะ นั่นแหละ มันเสี่ยงไอ้ตรงที่อ้อยไม่งอกนี่แหละ
ก็ฝนหมด เกี่ยวข้าวออกใส่เลยได้ไหม
เออ ได้ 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 เออ อ่ะ
ขาดฝน
ดินมันกำลังชุ่มๆ พอดีเลย
ใช่ ใช่ ใช่
ฝนหมดมา
นั่นแหละ นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้มันบ่แม่นฤดูกาลปลูก ตุลา
อ่ะ
หลังจากตุลา หลังตุลาไปก็ปลูกได้
ช่างสิงห์อยากจะปลูกอ้อย
เขาปลูกตอนนี้ไง ฝนหมดนี่ไหม เขาก็